สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำพริกแกงหมูสามชั้นกันนะคะ มาเริ่มกันเลยด้วยการเอาน้ำมันใส่เป็นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยพริกแกงผัดให้หอมคั่วให้หอมค่ะ เน้นน้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพ ตามด้วยหมูสามชั้น ครึ่งกิโล ผัดกับพริกแกงทำให้หมูสุกนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย
ให้หมูคลุกเคล้ากับพริกแกงได้ดี
คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอหมูเริ่มสุกแล้ว เราใส่มะเขือพวงลงไปเล็กน้อย เพื่อความสวยงามและเป็นประโยชน์ คลุกเคล้าเข้ากันอีกรอบ พอมะเขือเริ่มสุกก่อนใส่ผักอย่างอื่น ชิมเพื่อได้รสชาติที่ต้องการ ตอนนี้เตรียมใส่กระชาย พริกมันที่เตรียมไว้ แล้วก็ใบมะกรูดตอนสุดท้ายค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ